หลังได้รับแจ้งเกิดเหตุ รถบรรทุก 6 ล้อตกข้างทาง บริเวณใกล้ศาลเจ้าพ่อประตูผาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา เร่งจัดกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือ ซึ่งบริเวณดังกล่าวอยู่ห่างจากที่ตั้งของค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาประมาณ 5 กิโลเมตร โดยกำลังพลได้ช่วยกันชักลากรถบรรทุกขึ้นจากข้างทาง จากการสอบถามคนขับรถบอกว่าขับรถขนลำไยจากจังหวัดลำพูนจะไปส่งที่จังหวัดน่าน และแวะเข้าห้องน้ำบริเวณศาลเจ้าพ่อประตูผา เมื่อกลับออกมาพบว่ารถไถลตกลงไหลทาง โชคดีไม่ใช่เหวหรือไหลทางลึก จึงประสานขอความช่วยเหลือไปยังกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา ทั้งนี้ถือเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ไม่ว่าจะประสบภัยธรรมชาติหรือได้รับความเดือดร้อนใดๆ